มาเร็วๆ สวัสดีวันวาเลนไทน์ท่านผู้ชมเร็ว
เอาแมวกล่องมาก่อนจ้าเอ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on
ทัวร์ครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราสองคนตายายแล้วก็น้องแมวหนึ่งตัวนะคะ อยู่ในรถบ้านนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราสองคนตายายนะคะ ตั้งและก็น้องขันห้านะคะ ตั้งใจที่จะมา สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ กับทุกๆคนนะคะ อ่าก็วันนี้นะคะเป็นวันแห่งความรักนะคะ จริงๆแล้วนะคะ
คะวันแห่งความรักนะ
คะมันก็มีอยู่ทุกวันนะคะ ทุกวินาทีนะ
คะ แต่ว่า
วันนี้มันก็ถือว่าเป็นวันเป็นแบบเป็น วันแบบ
เขาเรียกว่าเป็นวันพิเศษแล้วก็เป็นเปรียบเสมือนวันสัญลักษณ์นะคะแห่งวันแห่งความ
วันพิเศษ
ความรักอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วสองคนตา
ยายก็เลยคิด คุณแม่ก็เลยคิดว่าเออพ่อ
พ่อเดี๋ยวเรามาทำคลิปพิเศษนะแบบ อ่าสุขสันต์วาเลนไทน์กับท่านผู้ชมดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ อืมเนาะอ่ะโอเคพ่อวันเนี้ยนะคะวันวาเลนไทน์วันพิเศษใช่ไหม แห่งความรักอ่ะ
ครับ
อยากจะให้พ่อพูดถึงความรัก ขึ้นมาสักนิดหนึ่ง
ความลับ
เออความรักสำหรับพ่อคืออะไรอ่ะ
เอ่อ <coughs> ความรักสำหรับพ่อเหรอ
อืม
ความรัก
นิยามของความรัก
นิยามของความรักของพ่อเหรอ อยู่กับคนที่เรารักอย่างมีความสุข และก็ให้ มีความรักให้กันทุกๆวันครับ
พูดยาวๆเลย
จริงๆ มีความรักให้กันทุกๆวัน และเราก็จะอยู่กัน แบบยืนยงจนแก่เฒ่าอะครับ แค่นี้แหละ
นี่มานี่พ่อหนึ่งหมายถึงว่าหนูใช่ไหม
หืมขันห้ามั้งเนี่ย
แล้วก็ แล้วมีอะไรอีกพูดอีกพูดอีกอยากฟัง
หืม
พูดอีก
พ่อเป็นคนพูดน้อยอะแม
ไม่พูดน้อยพูดจากความรู้
่
รู้สึกกับพูดอีก วันนี้พิเศษ
จริงความรู้สึกของพ่อเนี่ย
สึกวันวันนี้วัน
ความรักนะ
วันนี้เป็นวันพิเศษก็อยาก
อ่ะแล้วก็พ่อพูดถึงความรักที่พ่อมีกับหนูแล้วใช่ไหมตามความรู้สึกของพ่อแล้วพ่อก็
ครับ
อยากจะให้พ่อแบบว่ามอบความรักให้กับ อ่ะ
พูดถึงความรักที่แบบมอบความรักให้กับลูกด้วยอะ
ลูกซินกับลูกเซนน่ะ
ก็ลูกแหละครับ คุณพ่อก็มีความรักให้ลูก
คุยคุยตรงนี้เลย
ใช่ พ่อก็มีความรักให้ลูกอ่ะ ทั้งสองอ่ะ ตลอดเวลา อ่า พ่อรักลูก เหมือนตอนเด็กๆยังไง ทุกวันนี้ก็ยังรักลูก เหมือนตอนเด็กๆวันนั้นอยู่ครับ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ
แล้วก็สุขสันต์
สุขสันต์วันแห่งความรักนะลูก
อ่าอันนี้ลูกแล้วอ่ะหนูแล้ว
ลูกแล้วอ้าวท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่น่ารักของเรา
ครับ ก็ วันวาเลนไทน์นี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับ มีความรักให้ซึ่งกันและกัน รักในคนที่ เคียงบ่าเคียงไหล่รักในคนที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันให้มากๆครับ ให้เข้าใจซึ่งกันและกันครับ และก็มีความรักให้กันทุกทุกวัน ให้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับ แล้วชีวิตเราจะมีแต่ความสุขครับ
ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความ
ครับ
สุขหัวใจเต็มไปด้วยความรักเนาะ
ครับ
อ่ะมีอีกไหม
หือ
มีอีกไหม
ไม่มีราคาให้แม่ต่อ
โอเคนะคะนี่ก็คือ
ความรักนะคะของคุณพ่อนะคะที่พูดถึง
คุณแม่นะคะแล้วก็พูดถึงลูกนะคะแล้วก็พูดถึง FC ทุกท่านนะคะสำหรับคุณแม่นะคะก็
ครับ
จริงๆอย่างที่บอกนะคะว่าความรักนะคะมีอยู่ทุกวันทุกวินาทีนะคะ
คุณแม่นะคะแบบรักทุกคน
ยังไงนะคะ
ก็จะรักทุก
คนตลอดไปนะคะจนแบบว่าเป็นแบบช่วย
นิรันดร์เลยอะไรเงี้ยเนาะเออนี่แหละนะคะแต่ว่าจะวันนี้พิเศษเนาะเราจะพูดถึงชีวิตคู่ของเราเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตนะคะ happy วันวาเลนไทน์คุณพ่อหน่อยนะพ่อ
ครับ
ออกแนวมัน
แมนพ่อ happy วันวาเลนไทน์
ไทยนะ
ครับ
ขอบคุณมากนะที่แบบว่าขอบคุณพ่อนะที่แบบว่าอยู่แบบด้วยกันตลอดตั้งแต่เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่แบบเจอกันวันแรกจนถึงวันนี้จะสามสิบปีแล้ว
ครับ
ก็คือแบบว่าที่พ่อมอบความรักให้กับหนูหนูขอบคุณมากๆเลยนะแล้วก็ขอบคุณที่พ่อดีกับหนูขอบคุณที่พ่อแบบว่าดูแลหนูด้วยแล้วก็ขอบคุณที่พ่อแบบว่าเป็นพ่อที่ดี
ครับ
ขอบคุณที่พ่อเป็นพ่อที่ขยันนะแล้วก็ทำเพื่อลูกทำเพื่อครอบครัวนะพ่อนะ
ครับ
ขอบคุณนะอ่ะขอบ
ครับ
ขอบคุณค่ะนะคะแล้วก็ขอให้พ่อสุข
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งกายและใจอยู่กับหนูนาน
นะหรืออยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกนานๆด้วยนะพ่อนะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ happy วันเลน
ไทน์นะจุ๊บ
เช่นกันแม่ ครับ
นี่ท่านผู้ชมเขาจูบ
อืมอันนี้
เขาผ่าโชว์
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย
โอเค
ๆนะคะก็สำหรับความรักก็มอบให้กับคุณพ่อแล้วต่อไปก็มอบให้กับลูกนะคะก็อย่างที่บอกแล้วว่าคลิปนี้มันจะเป็นคลิปพิเศษนะทุกคนเพราะว่ามันจะเหมือนเป็นไดอารี่นะคะที่ทิ้งความทรงจำ
เอาไว้เนาะก็ happy นะคะวันวาเลนไทน์
นะลูกหรือว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะลูกเซน
ลูกซินนะแม่นะคะก็มีความรัก
นะคะให้กับลูกในทุกวันทุก
วินาทีทุกลมหายใจเข้าหายใจออกนะคะไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะคะไม่ว่าลูกจะเติบโตไป
นะคะแบบว่าวันข้าง
หน้าแค่ไหนนะแม่ก็ยังคิดว่าลูกก็คือแบบเด็กสำหรับแม่เสมอก็คือไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเลยรักวันแรกที่ลูกเกิดมาชมดูโลกลูกรักแบบพอลูกคลอดออกมาจากท้องแม่นะ
นะคะความรักคุณแม่เป็นแบบไหนมันก็ยังเป็นแบบนั้นตลอดไปไม่เคยมีเปลี่ยนไปเลยไม่
ไม่เคยมีน้อยลงนะคะมีแต่มากขึ้นมาก
มากขึ้นมากมากมากขึ้นนะคะ
แล้วก็จะรักลูกตลอดไปแล้วก็
ชั่วนิรันดร์
อันเลยอะไรเงี้ยนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะคอย support ลูกนะคะแบบถึงแม้เราอาจจะไม่ได้แบบ
ว่าร่ำรวยอะไรนะคะแต่ว่าเชื่อว่านะคะความรักที่บริสุทธิ์ที่แม่มอบให้กับลูกอ่ะมัน
ยิ่งใหญ่แล้วก็มีค่าแน่นอนนะคะก็ขอให้ลูกนะ
นะคะ ทั้งสองคนนะคะมีแต่ความสุขมากๆใช้ชีวิต
ของตัวเองให้เต็มที่เลยเพราะว่า วันเวลาของวัยรุ่นนะคะวันเวลาของเอ่อเด็กอะนะคะมันจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งแค่นั้นเองแม่อยากจะให้ลูกใช้ชีวิตในช่วงวัยรุ่นในช่วงที่กำลังเติบโตเนี่ยอย่างมีความสุขนะคะอย่าง ปลอดภัยนะคะแล้วก็ให้มีสตินะคะ รู้ตนรู้ตัวว่าทำอะไรอยู่แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องทำแต่สิ่งที่ดีๆไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนสังคมนะคะแล้วก็ขอให้ลูกนะคะมีธรรมะนำทางอะไรเงี้ยขอให้ลูกเป็นเด็กกตัญญูนะคะแล้วก็
เวลาทำ
อะไรก็ ให้ให้ให้หัวใจเต็มไปด้วยความรักแล้วก็เป็นด้วยความสุขแล้วอย่าลืมแบ่งปัน ความรักนะคะแบบให้โลกใบนี้ด้วยนะคะยังไงแม่กับพ่อนะคะก็จะอยู่
เคียงข้างลูกตรงนี้เป็นร่มโพล่มไทร
ให้กับลูกอยู่ตรงนี้หันมาเมื่อไหร่ก็เจอนะจ๊ะ โอเคนะคะนี่ก็คือ ความรักที่มอบให้กับลูกนะคะต่อไปนะคะ
เป็นความรักที่มอบให้กับ เอฟ ซี นะคะเหมือนกันค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่
แบบอยู่กับคุณแม่มายาวนานมากๆนะคะ
คุณแม่ก็แบบว่า รักทุกคน
วันแรกรักยังไง
ทุกวันนี้ก็รักเหมือนเดิมแล้วก็จะรักตลอดไปเหมือนกันค่ะนะคะไม่มีวันไหน
เลยที่จะไม่รักไม่มีวันไหนเลยที่จะ ไม่ ไม่มีวันไหนเลยที่ความรักมันจะหายไปจากหัวใจนะคะคุณแม่นะคะดีใจนะคะที่ได้เกิดมาเจอ เอฟ ซี นะคะทุกๆท่านนะคะเราได้เติบโตมานะคะแบบตั้งแต่คุณแม่มีช่อง YouTube นะคะตั้งแต่เราได้รู้จักกันเราได้ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ของการใช้ชีวิตเราเห็นไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตเราเห็นตัวตนของกันและกันนะคะ
เอฟ ซี แต่ละท่านก็มีตัวตนของตัว
เองเราสองคนตายายก็มีตัวตนของตัวเองนะคะเราก็เห็นกันบางทีก็เกือบจะหมดไส้หมดพุงแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> นี่แหละนะคะก็
คุณพ่อไม่มีอะไรครับ
ใช่คุณแม่ก็มีแต่ความ รัก
นะคะที่มอบให้นะคะให้กับทุกคนแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนนะคะอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันประเด็นนานๆนะคะแล้วก็ มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะเพราะว่า เราอยู่บนโลกเดียวกันนะคะ
เราอยู่บนโลกเดียวกัน
นะคะเราเกิดมาบนโลกนี้มันพิเศษแล้วก็มหัศจรรย์มากๆนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมีความสุข ในทุกๆวันนะคะแล้วก็หัวใจเต็มไปด้วยความรักนะคะหัวใจเต็มไปด้วยความเมตตาหัวหัวใจที่เต็มไปด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันอะไร
อย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้ว
ก็เราก็มอบความรัก
มอบความเข้าใจความเมตตาตรงเนี้ยนะคะ
เผื่อแผ่ออกไปให้กับ
เพื่อนมนุษย์ให้กับครอบครัวให้กับคนรอบข้างอะไรเงี้ยให้กับเพื่อนนะคะแล้วก็เผื่อไปออกไปให้กับมวลมนุษยชาตินะคะ
เพื่อ นะคะแบบว่าให้โลกใบนี้นะคะเต็มไปด้วยความสงบสุขนะคะเต็มไปด้วยความรักอะไรเงี้ยนะคะทุกคนอืมเนาะยังไงก็ รักทุกคนเสมอนะคะแล้วก็จะรักตลอดไป
นะพ่อเนาะ
ครับ
happy วันวาเลนไทน์
อยู่ในหัวใจของคุณพ่อตลอดตลอด
ใช่ค่ะ happy วันวาเลนไทน์นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรที่คุณแม่นะคะพูด แบบไม่ดีหรือว่า
พูดอะไรที่แบบ
ไม่น่ารักหรือว่าทำตัวอะไรไม่น่ารักนะคะด้วยความเป็นตัวตนของคุณแม่นะคะเขาเรียกตัวกูของกูนะคะจะ
ตั้งใจก็ตามไม่ตั้งใจ
คุณแม่ก็ต้อง
กราบขอโทษด้วยนะคะก็อย่างที่บอกแหละนะคะคุณแม่
อยากจะใช้ ช่วงชีวิต
นะคะอยู่กับทุกคนไปแบบนี้นานๆจน เอ่อวันหนึ่งอ่ะที่แบบว่าเหตุปัจจัย
ใจมัน
มันเราไม่รู้เนาะวันวันข้างหน้ามันจะเป็นอะไรแต่วันเนี้ย นะคะแบบที่เรายังมีลมหายใจเนี่ยก็คือแบบอยากจะแบบ เขาเรียกอะไรใช้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดอยู่กับทุกคนนานๆแล้วก็แบบ ใช้ชีวิตกันไปนะคะให้กำลังใจกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็ สุดท้ายยาวๆ
พูดยาวเยอะเนาะคุณแม่เนี่ยคือจะ
บอกว่าสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณ
นะคะ เอฟ ซี ทุก
ท่านที่คอย support ด้วยขอบคุณ เอฟซีที่คอยตักเตือนกัน
ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณที่คอยแบบบอกคอยสอน
คอยทุกอย่างเตือนอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่อาจจะฟังบ้างไม่ฟังบ้าง <laughs> เนอะ
<laughs> นะคะแต่ว่า
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ
คะจากหัวใจจริงๆนะก็สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุก
คนมีความสุขมากๆแล้วก็
คนนะคะ
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะ
ค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบบนโลกนี้นะคะแบบว่าสงบสุขแล้วก็ขอให้โลกนี้เต็มไปด้วยความรัก แล้วก็โลกนี้แบบเต็มไปด้วยความเมตตาต่อกันนะคะแบบว่าให้เรื่องที่มันไม่ดีที่มันเกิดกำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือว่าเกิดขึ้นบนโลกนี้นะคะแบบพบ พบแบบว่า แสงสว่างนะคะแบบ
ว่าให้ทุกคนได้ตื่นรู้นะคะ ให้ทุกคน
ตื่นจากหลุมดำนะคะตื่นจากความไม่รู้ต่างๆนะคะแล้วก็กลายเป็น
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ด้วยธรรมแล้วก็โลกนี้ก็เต็มไปด้วยสีทองผ่องอำไพอะค่ะอยากให้โลก
โลกนี้แบบเต็มไปด้วยความรักงด
งามเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนแบบดังเช่นสวงสวรรค์อะไรเงี้ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าโอเค
อ่ะหันห้าไป
แล้วก็ใช่
แล้วก็ขอบคุณแทนลูกๆทุกคนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องเซนน้องซินหรือว่าน้องแมวน้องหมานะคะขอบคุณจากหัวใจค่ะ
ขอบคุณครับ
เชื่อว่า เชื่อว่าน้องหมาน้องแมวนะคะเราสองคนตายายแล้วก็ลูกๆของคุณแม่นะคะน้องเซนน้องซินรับรู้ได้อยู่แล้วแหละว่าทุกคนนะคะรักและเมตตา
เนาะทุกคนเพราะหัวใจนะคะมันย่อมเชื่อมถึงกันได้อยู่แล้วนะคะทุกคนโอเค อ่ะพ่อเอาเอา
ขันห้า
ขันห้ามาขอบคุณ เอฟ ซี เร็วๆ
ขันห้าขอบคุณ เอฟ ซี เลย ลูกอ่ะ แมวกล่อง เขาชอบอยู่ในกล่องครับ
นี่ค่ะขันห้าใส่เสื้อแล้วค่ะเขาชอบนอนในกล่องมากเพราะว่า เมื่อวานตอนกลางคืนเขาก็นอนในกล่องทั้งคืนนะคะ
เขาเขาเขาติดกล่องครับ
อืม
จะควรได้ไหม ขันห้าขอบคุณ เอฟ ซีก่อน
ไม่ไม่ไม่ลูกอย่าอย่าอย่า
ขันห้าอุ๊ยตาตาตาเป็นปากกา
อย่าก้าวร้าวลูก
ว้าว
วาย
no
โอ้ยทำไมทะเลาะกับแม่อย่างนั้นอ่ะ
เราจะไปทำร้ายกันนะคะ
ลูก
รัก
โอ
จ้า
้ แม่กวนใจลูกเหรอ
อุ้ยแยกเขี้ยวแล้ว
เอามามามา
ขอบคุณนะคะคณะก็รักทุกคนเหมือนกันค่ะอ่ะเขาไม่ชอบกัดพูด
มามามาพ่อ เขาโมโหแม่แล้ว
โอเค
แม่แม่แม่ทำลูกเหรอ
โอเคค่ะบ๊ายบายพ่อสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
อ๋อพ่อเจ็บ สวัสดีคร
รักทุกคนัมากๆเลยนะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะอยู่ด้วยกันนานๆนะคะบ๊ายบาย
บ แม่จ๋า ตาเขาสายแป๋วแล้ว
ใช่ <laughs> น่ากลัว
ถ้าเขาสายแป๋วแล้วเขาจะทำร้ายพ่อกับแม่แล้วนะ
เออเขาอยากอยู่ในกล่องเขาไม่ชอบให้ใครมากวนบ๊ายบายค่ะ
ครับ
Happy วันวาเลนไทน์ค่ะ
Happy วันวาเลนไทน์ครับ
รักๆ love ๆนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
อยู่